ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับวันนี้เรามาชมการไลฟ์สดการทำ ผัดกุ้งจ่อมครับเป็นอาหารที่อร่อยอร่อยนะครับซึ่งวัสดุอุปกรณ์เราก็จะมีกุ้งจ่อม หมูสับ ไข่ไก่ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายนะครับ ตะไคร้ซอยใบมะกรูดซอย หอมแดงซอยตะขิงซอยนะครับก็จะมี ซอสหอยนางรมนะครับน้ำมันหอย แล้วก็น้ำมันพืชนะครับทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ก็เอาลงผัดนะครับเอาผัด ให้สุกก็จะหอมกรุ่นนะครับมาเดี๋ยวมาชมวิธีการทำนะครับ ลองไปทำดูนะครับเป็นอาหารที่อร่อยสามารถทำรับประทานหรือเป็นอาหารจำหน่ายเสริมเป็นรายได้นะครับ ถ้าเกิดถูกใจ ก็กดไลค์กดแชร์
ครับจากป๋อง วากิว
พร้อมแล้วนะครับเราก็ ตั้งกระทะ ให้ไฟร้อนๆนะครับก็เติมน้ำมันพืชลงไปนะครับพอประมาณอย่าใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะเกินไปมันจะ มันละเลี่ยนนะครับ มันละเลี่ยนเราก็ใส่เครื่องปรุงหมดเรียบร้อยก็เทไข่ลงไปครับเทไข่ผัด มอเตอร์ อัน ถ่ายเองและผัดเองด้วยครับก็เลยไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับไม่ต่อเนื่อง เป็นครั้งแรกครับลงนะครับเป็นเสร็จ ก็ใส่พริกโรยถ้าใส่พริกซอยลงไปก็จะดีมากอันนี้ทำให้คุณแม่ทานนะครับจะต้อง ไม่ใส่พริกแต่จะใส่ลูกโดดไว้นะครับเพื่อเราจะได้ทาน
ดูผักเครื่องเคียงที่เราจะใช้ไปทานกับผัดกุ้งจ่อมก็มีพวกผักกาดเขียวตีนหมี ต้นอ่อนนะครับจะเข้ากันดีมากนะครับไม่เหม็นเขียวถ้าต้นแก่แล้วมันจะออกรสชาติขม ปลอดภัยปลอดสารพิษสารเคมี 100% พริกขี้หนูสวน รสชาติเผ็ดจัดมากนะครับ อันนี้เราก็ไปทานกับผัดกุ้งจ่อมได้ถ้าเราชอบเผ็ด แล้วก็ต้นขิง หัวขิงขิงอ่อนนะครับเราก็เอาไปทานเป็นเครื่องเคียงได้ด้วย
เมื่อเราทำเสร็จแล้วก็มาดูเตรียมเครื่องเคียงนะครับตามที่เราชอบผักที่เราปลูกเองก็แตงกวาถั่วขมิ้นขาวจะเข้ากันดีมากนะครับผักกาดเขียวตีนหมีต้องเป็นผักกาดเขียวตีนหมีอ่อนนะครับมันจะไม่เหม็นเขียวและไม่ขมนะครับ
ขมิ้นขาว
อร่อยกับ ผัดกุ้งจ่อม วันนี้แซ่บใครกดไลค์กดแชร์ครับแจ้งมาเราจะส่งไปให้ท่านชิม